สังเกตนะคะว่าเวลาพี่เขาใช้งานเนี่ยแบบมือจะไม่ยกออกจากตัวไขควงเลย นี่ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูไขควง Double Drive ของ WORKPRO นะคะว่ามันใช้งานยังไงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเอามาเป็นตัว 38 in 1 เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะแรกเลยค่ะ ตัวดอกไขควงตัวนี้นะคะ ใส่ง่ายมากนะคะ เขาจะเป็นแม่เหล็กนี่ใส่เข้าไปปุ๊บจะบอกว่าตัว Double Drive นี้นะคะ คือไขควงที่สามารถขันได้เร็วกว่าปกติกว่าไขควงทั่วไปเนี่ย2เท่าเลยนะคะ เพราะว่าตัวเฟืองเขาเนี่ยทำงานได้แบบเหมือนเป็นตัวแกนเพลาที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถหมุนไปในทิศทางเดียวกันได้อะแต่ว่าเขาก็จะมีตัวปรับอยู่บริเวณแกนเหมือนกันว่าหมุนเข้าหมุนออกเนาะอันนี้เราต้องการหมุนน็อตเข้านะ โอเค สังเกตนะคะว่าเวลาพี่เขาใช้งานเนี่ยแบบมือจะไม่ยกออกจากตัวไขควงเลย คือเป็นทำท่าบิดๆแค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถที่จะ ไขน็อตขันน็อตได้แล้วนี่เห็นปะ นี่ คือไม่ต้องยกนิ้วยกมือออกจากตัวไขควงเลย แล้วก็เสร็จไวด้วย แล้วก็ที่สำคัญงานแน่นมาก นี่จบ สุดยอดมากค่ะ
เครื่องมือ WORKPRO คีมไขควงคอ